สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo 3 ซึ่งผมจะมาแนะนำ Set Dungeon ของ Necromancer ก็คือเซต Inarius นะครับ ก่อนอื่นผมขออธิบายเรื่อง Set Dungeon ก่อนนะครับ Set Dungeon เป็น Challenge หนึ่งที่จะทดสอบว่าเราสามารถใช้ความสามารถของเซตนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ ซึ่งแต่ละอันก็จะมี Challenge ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยผู้เล่นนั้นจะต้องใส่เซตโบนัสให้ครบทั้ง 6 ชิ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ 6 ชิ้นก็ได้ หรือว่าจะใส่ 5 ชิ้นและใช้แหวนลดเซต Ring of Royal Gundia ก็ได้นะครับ ซึ่งทางเข้าแต่ละเซตก็จะแตกต่างกันไป ในส่วนของเซต Inarius นั้น จะเจอได้ใน Waypoint Down Temple เมื่อไปถึง Down Temple แล้ว ให้เดินเข้าที่ที่เราต้องเอาลูกแก้ว 2 อันเข้าไปใส่ตามเนื้อเรื่อง เมื่อเดินเข้าไปข้ามสะพานก็จะเจอ Set Dungeon Entrance หรือทางเข้า Set Dungeon อยู่นะครับ ซึ่งวิธีการเดินหาทางเข้าก็จะตามวิดีโอที่เล่นอยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ ซึ่งก่อนจะเข้าไปเล่นเซต Inarius Dungeon นั้น เรามาดูความสามารถของเซต Inarius กันก่อนดีกว่าครับ เซต Inarius จะมีความสามารถก็คือเมื่อครบ 2 ชิ้น Skill Bone Armor จะ damage เพิ่มขึ้น 1,000% เมื่อครบ 4 ชิ้น Skill Bone Armor จะลด damage เพิ่มขึ้น 3% ต่อศัตรูที่โดนโจมตี เมื่อครบ 6 ชิ้น Bone Armor จะสร้างทอร์เนโดรอบตัวเราเป็น damage 1,000% และเมื่อโดนทอร์เนโดนี้จะทำให้ศัตรูโดน damage จากเราเพิ่มขึ้น 10,000% นะครับ ในส่วนของ Set Dungeon Objective หรือเป้าหมายของ Set Dungeon นั้น ก็จะมี 2 Objective หลักๆ ก็คือ อันแรกใช้ Skill Bone Armor ให้โดนศัตรู 100 ตัว และ Objective ที่ 2 ก็คือการฆ่าศัตรู 200 ตัวหลังจากศัตรูโดนทอร์เนโดเราแล้ว ทีนี้เราเข้าไปดูวิธีการเล่นใน Set Dungeon กันดีกว่าครับ โดยหลักวิธีการเล่น Set Dungeon ของเซตนี้ก็คือการวิ่งเข้าหาศัตรูใช้ Bone Armor แล้วก็เดินใส่ศัตรูเท่านั้นเองครับ
All must share the suffering.
ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ซึ่งสิ่งที่ผมอยากให้ใส่อีกชิ้นหนึ่งก่อนเข้ามาก็คือไอเทม Innome ซึ่งเป็นดาบ Legendary ที่จะมีความสามารถก็คือ cooldown ของเราจะลดลง 10 วินาที เป็นเวลา 15 วิ หลังจากที่เราฆ่า Elite Pack แล้ว ซึ่งดาบนี้จะทำให้เรา spam Bone Armor ได้บ่อยขึ้นนะครับ
This world can abide you no longer.
ในส่วนของแผนที่นั้น แผนที่ของ Set Dungeon เซตนี้เป็นแผนที่ที่ค่อนข้างเล็กมาก ทำให้เราสามารถเดิน รอบ ได้ในเวลาไม่กี่วินาที
That needs to recharge.
แต่อย่าลืมสิ่งหนึ่งนะครับ เนื่องจากถ้าเราทำ Mastery ของ Set Dungeon เราต้องฆ่าศัตรูให้หมดทุกตัว ดังนั้นเมื่อเราเจอศัตรูแนะนำให้ฆ่านะครับ
I must wait.
ไม่งั้นเราจะเสียเวลาในการวนหาศัตรู ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาต fast forward ไปจนถึงตอนที่ผมฆ่าทุกตัวเสร็จแล้ว และใช้ Bone Armor ทุกอย่างทำตาม Objective เสร็จนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูว่า Rate Spam การใช้ Bone Armor ของผมเมื่อใช้ Innome เป็นยังไง และวิธีการเดินคร่าวๆของ Set Dungeon นี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่า Set Dungeon นี้เป็น Set Dungeon ที่ง่ายมาก โดยชุด Inarius ก็เป็นชุดที่เราได้จาก Haedrig Gift ใน Season Journey นี้ด้วย Set Dungeon นี้จึงเป็นเซตที่ง่ายใช้เวลาการเตรียมตัวต่ำ และเป็นเซตเซตหนึ่งที่จะทำให้ Season Journey ของเราจบลงได้เร็วขึ้นนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับหรือถ้ามีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือสามารถมาคุยกันได้ในเพจ Facebook หมีเหงา Channel ซึ่งผมจะสตรีมเกมใน Facebook ตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มครึ่งครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ